เทรนด์ของรถปิกอัพไฟฟ้าในตลาดสหรัฐอเมริกา ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ จากการเปิดตัวกระบะไฟฟ้าใหม่หลายรุ่น ทั้ง Ford F150 Lightning GMC Hummer EV รวมไปถึง Rivian R1T และ Tesla Cybertruck ล่าสุดปิกอัพไฟฟ้าใหม่จากค่าย Nissan กำลังมีข่าวลือว่าจะมีการศึกษาและพัฒนา ซึ่งจะเปิดตัวเป็นปิกอัพขนาดเล็ก พิกัดเดียวกับ Ford Maverick และ Hyundai Santa Cruz ทางด้าน IHS Markit ผู้นำด้านข้อมูล บทวิเคราะห์สำหรับอุตสาหกรรมและตลาดสำคัญของโลก คาดการณ์การเติบโตของตลาดปิกอัพขนาดเล็ก ที่มีผู้ลงแข่งขันอย่าง Hyundai Santa Cruz และ Ford Maverick จะได้รับความนิยมและเติบโตมากขึ้นถึง 99,000 คันในปี 2023 โดยจากข่าวลือดังกล่าวของการศึกษากระบะไฟฟ้าขนาดเล็กจาก Nissan รองประธานฝ่ายขายของ Nissan ในสหรัฐอเมริกา ไม่ได้ให้การยืนยันกับข่าวลือดังกล่าวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีการปฏิเสธเช่นกัน ในฐานะสมาชิกพันธมิตรของเรโนนิสสันมิตซูบิชิทำให้สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าต่างๆได้ เช่น CMF EV โดย Nissan สามารถนำมาใช้เป็นฐานในการพัฒนาของปิกอัพไฟฟ้าขนาดเล็กได้อย่างง่ายดาย ซึ่ง Nissan เองก็มีเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้าอยู่ในมืออยู่แล้วโดยปิกอัพไฟฟ้าใหม่ดังกล่าว จะมีตำแหน่งต่ำกว่า Nissan Frontier และเป้าหมายหลักคือตลาดในอเมริกาเหนือ โดยจากแผนของ Nissan ที่จะเปิดตัวรถไฟฟ้าในรถทุกกลุ่มภายในปี 2030 ทำให้เกิดคำถามว่า Nissan Frontier ของอเมริกา และ Navara ในตลาดโลก จะมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าออกมาในอนาคตด้วยหรือไม่ ในจุดนี้ต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด